อีก 10 ปีข้างหน้าประเทศไทยกำลังจะเจอความท้าทายด้านไหนบ้าง เมื่อคนไทยนะครับกว่า 40% ของทั้งประเทศกำลังเข้าสู่วัยเกษียณครับ สวัสดีครับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับในวันก่อนนะผมมีโอกาสได้อ่านบทวิเคราะห์ของ KKP Research โดยเกียรตินาคินภัทรครับก็เจอข้อมูลที่น่าสนใจมากๆก็เลยอยากจะเอามาแชร์ต่อนะครับโดยในช่วง 10 ปีข้างหน้านับจากนี้ไปโครงสร้างเศรษฐกิจในบ้านเราจะไม่มีวันเหมือนเดิมนะอาจจะมีความเปราะบางมากขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะจำนวนคนไทยนะครับสัดส่วนประมาณสัก 40% นี่เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะกำลังเข้าสู่เกษียณอายุนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวธุรกิจนะครับที่เคยเป็นดาวรุ่งอนาคตอาจจะไม่แน่นะอาจจะกลายเป็นดาวร่วงก็ได้นะหรือกลุ่มธุรกิจที่ดูแล้วมันอาจจะไม่น่าสนใจณเวลานี้นะครับอนาคตอาจจะเป็นโอกาสสำหรับใครหลายๆคนก็ได้ เมื่อก่อนเศรษฐกิจไทยนั้นถือว่าเนื้อหอมมากๆนะครับนักลงทุนต่างชาตินะชื่นชอบอย่างมากแล้วก็ขนเงินมาลงทุนในบ้านเราทั้งตลาดเงินตลาดทุนหรือแม้กระทั่งตลาด FDI นะครับเป็นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในภาค Real Sector เนี่ยก็เติบโตมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ระยะหลังเริ่มไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับเหตุผลหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของประชากรโครงสร้างเปลี่ยนแปลงไปครับนั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ตอนนี้เศรษฐกิจในระยะยาวๆเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสดใสนักนะครับ ย้อนกลับไปดูช่วงทศวรรษที่ 1980 ครับช่วงนั้นถือว่าเป็นยุคแห่งการลงทุนเศรษฐกิจไทยมีการลงทุนในสัดส่วนที่สูงมากครับส่วนหนึ่งได้รับแรงขับเคลื่อนจากการที่ประชากรเนี่ยก็อยู่ในวัยเติบโตเป็นวัยแรงงานทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการเติบโตสูงทั้งในสายตาของนักทุนในบ้านเราเองนะครับแล้วก็นักทุนต่างชาติด้วยช่วงนั้นเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ด้านพลังงานเติบโตอย่างมากเลยครับ ช่วงถัดมาคือทศวรรษที่ 1990 เป็นยุคแห่งการขยายตัวของการอุปโภคบริโภคครับคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็อยู่ในกลุ่มวัยทำงานแล้วก็เป็นช่วงที่สร้างครอบครัวครับเพราะฉะนั้นก็มีกำลังซื้อที่เพิ่มมากขึ้นเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นความต้องการในการจับจ่ายใช้สอยก็สูงเยอะเลยแหละครับธุรกิจค้าปลีกเป็นไงครับหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเติบโตอย่างมากหลายๆเด้งเลยนะฮะหลายคนก็รวยจากหุ้นกลุ่มนี้นี่แหละครับช่วงที่ 3 คือช่วงทศวรรษที่ 2000 แล้วก็ 2010 ครับเศรษฐกิจสามารถพึ่งพาประชากรกลุ่มที่มีผลิตภาพสูงนะครับก็มีประสบการณ์ทำงานมาระดับหนึ่งแหละนะแล้วก็มีกำลังการผลิตที่สำคัญของประเทศกำลังซื้อนี่สูงมากๆเศรษฐกิจก็เลยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆครับ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 2020 หรือว่าในยุคปัจจุบันของเราเป็นต้นไปอันนี้ต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับเพราะว่าจำนวนคนที่อยู่ในวัยแรงงานนะครับก็เริ่มที่จะน้อยลงไปรวมไปถึงคนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็เริ่มที่จะน้อยลงไปและที่สำคัญเลยนะประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นอันดับที่ 2 ในภูมิภาคอาเซียนรองจากสิงคโปร์เข้าไปก่อนแล้วนะครับประเทศไทยกำลังตามไปติดๆครับ มีอยู่ 2 กลุ่มครับ กลุ่มคนที่เตรียมเกษียณอายุ หรือว่าเกษียณอายุไปแล้วก็จะเพิ่มมากขึ้น และก็จะมีสัดส่วนเกินกว่า 40% ของทั้งประเทศในปี 2030 หรืออีก 10 ปีนับจากนี้ไปครับ จริงๆแล้วมันก็กำลังเกิดขึ้นทั้งโลกนะ เมื่อญี่ปุ่น สิงคโปร์ เกาหลีใต้นะครับ ก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มันก็มีเรื่องที่น่าเศร้าอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าประเทศเหล่านั้นที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว มีอันจะกินแล้วนะครับ รายได้ต่อหัวเยอะมาก เขามีการออม มีการลงทุนเยอะแยะมากมาย แต่บ้านเราสิครับ เรายังเป็นประเทศกำลังพัฒนา นั่นหมายความว่ารายได้ของเราเนี่ยยังไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เราเจอกับภาวะที่เรียกว่าแก่ก่อนรวยครับ ปัญหาเฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ คือการสร้างระบบสวัสดิการเพื่อเป็นการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในบ้านเรา รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขที่เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม นั่นก็หมายความว่าภาระทางการเงินการคลังเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาที่น่าห่วงมากกว่านะครับคือปัญหาในเชิงโครงสร้างที่เราจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร อย่างแรกครับผมยกตัวอย่างนี้เรื่องของกำลังซื้อของคนในอนาคตนะครับเมื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ยจะลดน้อยถอยลงไป คือลองนึกภาพตามผมนะ สมัยที่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ เวลาที่เราหาตังค์ได้ เราก็จะมักไปกินที่หรูๆ slow life อยากได้อะไรก็ซื้อนะครับ อยากได้รถก็ซื้อ อยากได้บ้านเราก็ซื้อใช่ไหมครับ แต่พอเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น ความอยากได้อยากมีมันลดลง หรือว่าความสามารถในการหาตังค์มันก็ลดลงไปด้วย อันนั้นคือประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2ครับปัญหาแรงงาน อันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของการขาดแคลนแรงงาน เพราะว่าคนเกิดเราน้อยลง แล้วที่สำคัญคือทักษะของแรงงานในยุคอนาคตนะครับ อันนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะ ว่าเราพัฒนาได้เร็วกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า อย่างที่3ครับ เป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ แล้วก็ดอกเบี้ยที่ตอนนี้ต่ำเตี้ยเรียดินมากๆ แล้วก็จะต่ำแบบนี้ไปอีกนานแสนนาน และมันจะเป็นปัญหาที่ตามมานะครับ มันไปผูกกับเรื่องของค่าเงินบาทที่อาจจะแข็งค่าในอนาคต แล้วก็เป็นปัญหาที่วนกลับมาซ้ำเติมกับเศรษฐกิจในบ้านเราอีกรอบหนึ่งและข้อที่4ครับก็จะมีประเด็นเรื่องของนโยบายการเงิน แล้วก็นโยบายการคลังของรัฐบาลนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีเงินในกระเป๋าอยู่พอสมควรก็ตามนะ แต่ว่าเวลาที่เรายิงกระสุนออกไปเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยมันจะน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนครับ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างแบบนี้มาดูเรื่องแรกกันก่อนครับ คือการบริโภคอาจจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงของการบริโภคในภาคเอกชนมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการบริโภคภาคเอกชนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณสักครึ่งหนึ่งของตัวเลข GDP เหตุผลที่มันลดลงไปก็อาจจะเป็นเพราะการบริโภคอาจจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับเห็นว่าคนในกลุ่มวัยก่อนเกษียณอายุเนี่ยอายุ 50-64 ปีนะครับก็จะมีการบริโภคเฉลี่ยต่อเดือนนะลดลงมามากถึง 3,000 บาท เมื่อเทียบกับกลุ่มคนวัยแรงงานครับแล้วคนวัยหลังเกษียณอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ก็จะบริโภคน้อยลงคนละประมาณสัก 6,000 บาทต่อเดือน โอ้นี้ลงไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าการบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นในมุมของเอกชนก็ดีหรือว่าประชาชนคนไทยก็ดีนั้นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่นับจากนี้ไปอาจจะไม่เติบโตหรืออาจจะเติบโตได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าฐานะของผู้สูงอายุนั้นออกจากตลาดแรงงานหรือเปล่าคือไม่ได้ทำงานแล้วหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าใช่แต่ว่าใช่เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับเช่นการเก็บออมมากขึ้นแล้วก็การซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยที่ลดลงเป็นต้นครับ อย่างที่2ครับธุรกิจรูปแบบเก่าๆเนี่ยอันนี้จะเติบโตได้ยากและเหนื่อยหน่อยนะครับทางด้านของ KKP Research เขามองอย่างนี้ครับเขามองว่าธุรกิจที่ยังไปต่อได้นะก็คืออุตสาหกรรมยาการดูแลสุขภาพธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับที่อยู่อาศัยและก็บริการแต่ว่าอุตสาหกรรมที่เคยเติบโตได้ดีเนี่ยอนาคตอาจจะเริ่มเหนื่อยนะครับยกตัวอย่างเช่นรถยนต์การเดินทางเสื้อผ้าอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเป็นต้นครับโดยรวมแล้วสินค้าและก็บริการจากอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ถึงประมาณสัก 62% ของการบริโภคภายในประเทศในปัจจุบันนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วนก็ 31% ของตัวเลข GDP ทั้งประเทศนี่เยอะมากนะและนี่อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตต่ำลงประมาณสัก 0.4% จากระดับเฉลี่ยที่เคยเติบโตเพียงแค่ 3% ต่อปีในปัจจุบันนี้ต้องลบออก 0.4% ด้วยนะครับ อย่างที่3ครับคือธุรกิจไทยเนี่ยมีอำนาจในการที่จะไปตั้งราคาเนี่ยถือว่าน้อยมากครับนับตั้งแต่ 1970 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันครับอัตราเงินเฟ้อทั้งโลกเลยนะต่ำเตี้ยเร่ดินมากๆต่ำมากครับเหตุผลที่สำคัญมันก็มีหลายเหตุผลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเรื่องของสมาร์ทโฟนก็ทรงพลังเพิ่มมากขึ้นการเปิดการค้าเสรีอันนี้ก็มีผลโลกาภิวัตน์ก็มีผลนะครับทำให้ต้นทุนต่ำราคาน้ำมันนะครับก็ปรับตัวลดลงมาในภาพใหญ่ๆนะครับมันก็มีเหตุผลที่ทำให้ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจก็ปรับตัวลงไปการแข่งขันอันนี้ก็มีส่วนอยู่เหมือนกันในเมื่อการแข่งขันของแต่ละธุรกิจมีการแข่งขันที่สูงเพิ่มมากขึ้นเราคงจะไม่สามารถไปตั้งราคาที่มันแพงมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็อาจจะไปซื้อจากเจ้าอื่นก็ได้ถูกไหมครับงั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาตั้งแต่ 1970 จนถึงตอนนี้แหละครับส่วนในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะมีผลอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคที่หายไปด้วยครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมราคาอาหารสดและพลังงานมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 1997 และปี 2008 ครับและในช่วงกว่า 25 ปีที่ผ่านมาราคาสินค้าลดลงแทบจะทุกหมวดสินค้าในตะกร้าเงินเฟ้อเลยครับโดยสินค้าที่ราคาลดลงมามากที่สุดคืออาหารเสื้อผ้าและนันทนาการครับ มันก็ไปสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่บริโภคสินค้าเหล่านี้น้อยลงไปนะครับซึ่งตรงนี้สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเลยคืออัตราการทำกำไรของกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับดูได้หลายตัวนะยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะดูตั้งแต่ gross profit margin net profit margin รวมถึง return on equity หรือว่า ROE ครับตอนนี้ลดลงมาอย่างต่อเนื่องครับ และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่มาอธิบายนะครับว่าทำไมผลตอบแทนในการลงทุนตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับถึงลดลงไปอย่างต่อเนื่องเพราะอย่าลืมครับคนไหนที่เป็นนักลงทุนเคยได้ยินประโยคนี้อยู่แล้วเจ้ามือที่แท้จริงในตลาดหุ้นก็คือกำไรนี่แหละครับหรือว่าผลประกอบการในระยะยาวเหตุผลนะครับที่ปรับตัวลดลงไปเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะก็อาจจะเป็นเพราะความสามารถในการต่อรองราคาที่ยากมากขึ้นในภาวะที่กำลังซื้อหายไปนั่นเองใครไปขึ้นราคาตอนนี้นี่เสร็จเลยนะครับลูกค้าอาจจะไปซื้อเจ้าอื่นครับ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่อธิบายว่าทำไมนักลงทุนต่างชาตินะครับเขาถึงถอนการลงทุนออกจากในบ้านเราไปแล้วก็ไปลงทุนในตลาดอื่นแทนนะครับเพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปโครงสร้างประชากรไม่เหมือนเดิมกำลังซื้อปรับตัวลงไปและผลประกอบการมีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวลดลงไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ถัดมาครับประเด็นที่ 4 ทางด้านของเศรษฐกิจไทยเองกำลังจะขาดแคลนแรงงานนะครับซึ่งตรงนี้ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันเนาะอย่างแรกครับคือจำนวนครับจำนวนกำลังจะขาดแคลนถามว่าเพราะอะไรเพราะคนเกิดน้อยลงอันนี้แรงงานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามีแนวโน้มที่จะน้อยลงแน่ๆในอนาคตอย่างที่ 2 ตัว productivity นะครับหรือว่าตัวผลิตภาพผลิตผลคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับเรี่ยวแรงในการทำงานย่อมน้อยกว่าคนวัยรุ่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 2 ปัญหาใหญ่เลยแหละครับ ระยะยาวเนี่ยจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อภาคการผลิตรวมไปถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติแล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจโดยรวมของบ้านเราในช่วงทศวรรษถัดไปนะครับซึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF จริงๆเขาก็ประเมินเรื่องนี้เหมือนกันนะถ้าเอาเฉพาะปัจจัยด้านการลดลงของกำลังแรงงานนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมเนี่ยมีอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยลดลงไปอีก 0.7% ในระหว่างปี 2020 ถึงปี 2050 ครับ มาดูผลกระทบต่อตลาดเงินและนโยบายเศรษฐกิจกันบ้างนะครับอย่างแรกคือภาวะสังคมผู้สูงวัยเนี่ยจะมีแรงกดดันต่อค่าเงินบาทหลายคนบอกว่าโอ้จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกคือภาวะสังคมผู้สูงวัยเนี่ยจะมีแรงกดดันต่อค่าเงินบาทด้วยซึ่งดูจากกราฟิกนี้กันก่อนเลยนะครับช่องว่างระหว่างการออมกับการลงทุนของคนไทยเนี่ยมันกว้างมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนื่องจากว่าคนที่มีอายุเนี่ยนะครับเขาก็มักจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่น้อยลงไปแล้วก็มีการออมที่สูงขึ้นเพราะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะว่ารายได้อาจจะหายไปในช่วงวัยเกษียณเพราะว่าไม่ได้ทำงานก็ไม่มีรายได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการออมนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันมุมของการลงทุนล่ะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะในมุมของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับความสามารถในการรับความเสี่ยงก็จะน้อยลงไปละในขณะเดียวกันต่อให้เขากล้าที่จะลงทุนนะอัตราผลตอบแทนมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากๆดอกเบี้ยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับและในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามีความผันผวนขึ้นขึ้นลงลงของสินทรัพย์แต่ละสินทรัพย์นั่นเองซึ่งถ้าหากว่าช่องว่างตัวนี้มันห่างไปเรื่อยๆก็จะเป็นแรงกดดันต่อค่าเงินบาทด้วยนะครับค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าเพิ่มมากขึ้นครับ เหตุผลที่ค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่านั่นก็เป็นเพราะว่าประเทศนะครับก็จะมีการนำเข้าสินค้าที่ลดลงเพราะว่าคนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงในขณะที่ไทยเองก็ยังเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกทั้งสินค้าและก็บริการในระดับที่สูงไทยนะครับก็จะอยู่ในภาวะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดสูงต่อเนื่องส่งออกมากกว่าการนำเข้าว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าในระยะกลางและระยะยาวครับคนที่จะได้รับผลกระทบจากการที่ค่าเงินบาทแข็งค่าก็คือบรรดาผู้ส่งออกนั่นเองถ้าในมุมของความสามารถในการแข่งขันนะเพราะถ้าว่าบรรดาคู่แข่งนะครับของเขามีการอ่อนค่าในเรื่องของค่าเงินนะครับพอเปรียบเทียบกับเราในมุมของผู้บริโภคนะเขาก็จะมองเลยว่าเฮ้ยสินค้าจากบ้านเราเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยแต่เหตุไฉนทำไมถึงราคามันแพงกว่าเจ้าอื่นล่ะเขาก็อาจจะไปซื้อจากประเทศอื่นก็เป็นได้และตามธรรมชาติเลยนะครับแบรนด์สินค้าในบ้านเรายังไม่อยู่ในสถานะที่สามารถไปต่อรองราคาในตลาดโลกได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งที่ทำให้ผู้ส่งออกจะได้รับผลกระทบในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวจากค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าครับ อย่างที่2ครับโครงสร้างระบบการเงินกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ถือว่าต่ำมากใช่ไหมครับเกิดจาก2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็เป็นนโยบายของธนาคารกลางทั่วทุกมุมโลกแหละครับที่ตอนนี้อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เศรษฐกิจอาจจะไม่ฟื้นมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่2มันเกิดจากความต้องการของผู้สูงอายุด้วยนะถ้าสมมติว่าผู้สูงอายุมีตังค์นะครับสิ่งที่เขาอยากจะเข้าไปลงทุนมันก็จะมีอยู่2แบบแบบแรกสินทรัพย์ที่เขาสนใจเข้าไปลงทุนต้องมีความปลอดภัยเอา safe safe หน่อยผลตอบแทนอาจจะไม่เยอะมากไม่เป็นไรแต่เอาแบบ safe safe นะครับเพราะเขาต้องเอาเงินตรงนี้เอาไว้ใช้ในยามเกษียณนะครับอย่างที่2ก็จะลงทุนเป็นระยะยาวๆเลยนะครับที่อาจจะลงทุนในพันธบัตรระยะยาวอาจจะลงทุนในพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพระยะยาวๆไปเลยนะครับแล้วค่อยเอามาใช้ทีเดียวในยามที่เกษียณนะครับหรือว่าอาจจะอายุ 60 65 แล้วแต่คนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำด้วยเพราะความต้องการในการ search for yield นะครับในการมองหาอัตราผลตอบแทนประเภทนี้มันจะเยอะมากดีมาจะแห่เข้าไปลงทุนสินทรัพย์ประเภทนี้เยอะๆก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนนะครับในระยะยาวก็จะเริ่มปรับตัวลดลงไป อีกมุมหนึ่งนะก็จะทำให้สถาบันการเงินที่ปกติเขาจะทำกำไรจากส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยระยะสั้นและดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำกำไรได้เหมือนเดิมครับระดับอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับที่ต่ำยาวนานเนี่ยยังสร้างแรงจูงใจให้กับนักลงทุนเข้าซื้อสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่นั่นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะที่ประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปแล้วก็จะทำให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของโอกาสในการลงทุนหรือว่าขาดทุนว่างั้นเถอะนะครับและถ้าหากว่าขาดทุนกันเยอะๆก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพของระบบการเงินในภาพรวมด้วยครับ ผลกระทบอีกด้านหนึ่งต่อธนาคารพาณิชย์มันจะมีอย่างนี้ครับคือถ้าสมมติว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยชะลอตัวลงมาบรรดาภาคเอกชนเองเขาก็อาจจะไม่เอาเงินเนี่ยไปลงทุนขยายกิจการเพิ่มเติมใช่ไหมครับและนั่นคือหนึ่งในธุรกิจหลักของธนาคารงั้นเขาปล่อยสินเชื่อลดลงนะครับกำไรก็มีแนวโน้มที่ลดลงนะครับความกลัวนะครับที่พอปล่อยสินเชื่อไปแล้วเอ๊ะมันจะเป็นหนี้เสียหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันส่งผลต่อกำไรโดยภาพรวมของกลุ่มธนาคารเขาเลยต้องดิ้นครับลองมองหาโอกาสในการทำธุรกิจรูปแบบใหม่ๆครับซึ่งอาจจะมีความเสี่ยงตามมานะยกตัวอย่างเช่นการรุกตลาดสินเชื่อรายย่อยการบุกเบิกธุรกิจในต่างประเทศซึ่งถ้าหากว่าธนาคารเนี่ยไม่ได้มีการประเมินความเสี่ยงอย่างรัดกุมมากพอครับก็จะส่งผลทางอ้อมต่อเสถียรภาพโดยภาพรวมของระบบธนาคารในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างที่3ครับประสิทธิภาพในการดำเนินนโยบายทั้งนโยบายการเงินและการคลังนั้นก็จะน้อยลงครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการใช้จ่ายของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางภาษีในการสร้างแรงจูงใจประเภทต่างๆคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าอยู่ในวัยเกษียณแล้วส่วนใหญ่ข้อแรกเลยมักจะไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือในมุมลักษณะแบบนี้นะครับ นอกจากนี้อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงมาเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนใช้จ่ายนะเพื่อการบริโภคแล้วก็กู้เงินเพื่อไปลงทุนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างเต็มที่นะจากพฤติกรรมการบริโภคที่ใช้จ่ายน้อยลงของผู้สูงอายุแล้วก็โอกาสในการลงทุนที่ลดลงไปก็อาจจะกลับสร้างผลข้างเคียงด้วยนะครับแน่นอนครับถ้าอัตราดอกเบี้ยลดลงมาเนี่ยรายได้จากผลตอบแทนเงินฝากของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะลดลงไปตามไปด้วยครับ หนึ่งในท่าไม้ตายของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐนะครับก็คือการใช้จ่ายจากทางภาครัฐเพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ภาคเอกชนนั้นเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ก็ดูจะได้ผลนะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าสมมติมุมมองของภาคเอกชนถ้าอยู่บนสมมติฐานว่า 1โครงสร้างของประชากรมีการเปลี่ยนแปลงไปการจับจ่ายใช้สอยในอนาคตอาจจะลดน้อยถอยลงไปในขณะเดียวกันเศรษฐกิจในภาพรวมอาจจะใกล้ถึงจุดที่เรียกว่าอิ่มตัวแล้วนะครับในมุมมองของเอกชนเขาจะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือประสิทธิภาพในการที่ดึงดูดสร้างแรงจูงใจจะมากเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ครับ ถัดมาครับภาระทางการคลังจะเพิ่มสูงขึ้นจากค่าใช้จ่ายด้านรัฐสวัสดิการครับอีกด้านหนึ่งคนทำงานเนี่ยจะต้องรับภาระจากผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นเกือบ2เท่าครับในขณะที่รายได้จากภาครัฐเองก็มีแนวโน้มลดลงจากฐานภาษีของคนในวัยทำงานที่น้อยลงครับจะยิ่งทำให้พื้นที่ในการดำเนินนโยบายทางการคลังเนี่ยก็จะลดลงไปอีก ฉะนั้นประเมินสารตะคำนวณดีดลูกคิดกันทั้งหมดแล้วนะครับ KKP Research หรือว่าเกียรตินาคินภัทรเขาก็ประเมินนะครับว่าศักยภาพในการเติบโตตัวเลข GDP ในบ้านเราเนี่ยจากเดิมที่เคยคาดกันไว้นะครับว่าจะเติบโตได้ 2-3.5% ต่อปีนะถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้อนาคตอีก 10 ปีนับจากนี้ไปตัวเลขอาจจะลดลงมาเหลือ 2.6 ถึง 2.8% ต่อปีนี่ลดลงมาพอสมควรอย่าลืมนะครับว่ายังไม่รวมด้วยนะว่าเรื่องของการลงทุนที่อาจจะชะลอตัวลงไปตามขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่อาจจะมีการปรับตัวลงไปในอนาคตถ้ามีการลดลงไปจริงนะครับตัวเลข GDP ก็อาจจะเติบโตน้อยกว่านี้อีกนะครับ อันนี้อาจจะต้องมองหลายมุมหน่อยนะครับคือถ้าสมมติว่าเป็นมุมของธุรกิจหรือว่าเราที่เป็นนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่กำลังจะมานะครับผมว่าต้องมองให้ออกอย่างแรกเลยแน่นอนครับจำนวนของคนที่สูงอายุนั้นจะเพิ่มมากขึ้นเวลาที่เรามองธุรกิจก็ต้องมองว่าธุรกิจไหนที่อินเทรนด์กำลังจะมานะครับพวกยาเวชภัณฑ์นะครับการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าคนไหนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมยามว่างของผู้สูงวัยอันนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับที่ค่อนข้างจะสดใสหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่าธุรกิจไหนก็ตามที่เขาอาจจะทำในส่วนของตัวธุรกิจที่ต้องมีการจ้างงานกันเยอะเราต้องดูนะครับว่าเขามีการปรับตัวเองหรือเปล่ามีการใช้เทคโนโลยีมีการใช้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นการทดแทนแรงงานที่อาจจะหายไปนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตหรือไม่ถ้ามีก็ยังพอที่จะเข้าไปลงทุนได้อันนั้นคือในมุมของทางฝั่งบริษัทนะฮะถ้าเป็นสถาบันการเงินล่ะผมว่าตรงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่มองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สามารถตอบโจทย์ให้กับผู้สูงอายุได้เช่นในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับหรือแม้กระทั่งการสร้างผลตอบแทนระยะยาวแต่ถ้าถามในมุมของพวกเราที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปล่ะเรากำลังเจอกับภาวะสังคมผู้สูงอายุเราต้องทำอย่างไรนะผมคงไม่มีคำตอบให้แบบ 100% เต็มนะครับแต่อยากจะชวนคิดซะมากกว่าว่าแต่ละท่านคิดอย่างไรถ้าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแต่ละท่านมีการปรับตัวกันอย่างไรลงทุนมากขึ้นไหมนะครับมีวิธีการใช้ชีวิตกันแบบไหนเอาละครับนี่คือทั้งหมดสำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่นำมาฝากกันชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับถ้าเป็น Facebook อย่าลืมกด Follow ถ้าเป็น YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่จัดให้นะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดครับขอให้ทุกท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอิกกับผมอิก บรรพตจากเพจถามอีกกับอิกครับสวัสดีครับ